สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาชมเกษตรผสมผสานนะครับบ้านสวนนะครับบ้านสวนฮักแพงของไอ้สมเด็จครับ
นะฝนมาแล้วเห็นไหม
แต่ว่ามาพ่อครับเอื้อยเพิ่นนะครับ กลับมาจากสวีเดนนะครับ ก็อยากถามว่าไปอยู่ต่างแดนนะครับ ต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรครับเอื้อยครับครับแนะนำตัวก่อนครับ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่น้อง ชื่อตาต้านะคะเป็นคนบ้านสขามใหญ่เป็นคนอีสานนี่แหละค่ะเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์
ครับผม
ย้ายมาจาก ทำงานอยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะตอนนี้ มาดูแลแม่เดือนกว่าเกือบ2 เดือนค่ะมาเที่ยว
ครับผมไปอยู่สวีเดนตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อ๋อตั้งแต่5 ปี
5 ปี
ตั้งแต่อายุประมาณ35
ครับผม
ค่ะ
บรรยากาศแถวบ้านสวีเดนบ้านเมืองเขามี ภูมิประเทศแบบไหนครับ
อ๋อภูมิประเทศอากาศแบบ อากาศดีมากค่ะอากาศเย็นสบายสะอาดประเทศเขาเป็นประเทศที่สะอาดผู้คนแบบนิสัยดี แบบคุยกันแบบ เป็นพี่เป็นน้องอะค่ะแบบ
ครับผมแล้วไปทำงานอะไรอยู่ที่นั่นครับ
ทำงาน ไอ้บริษัทอิเล็กทรอนิกส์ค่ะทำเกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์
ครับผม
ไอ
อยากถามว่า จากบ้านไปนี่ไปทำงานต่างประเทศมีความรู้สึกคิดถึงบ้านไหมครับ
ความรู้สึก รู้สึกแบบดีชอบประเทศเขาเป็นประเทศที่เงียบสงบ สะอาด
เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบมีกฎหมายแบบบังคับ
อืม ครับผม
แบบธรรมชาติแบบ ธรรมชาติดีมากค่ะแบบ
ครับผม
สวยกลางคืนก็สวยกลางวันก็ ผู้คนไม่เดินพลุกพล่านเหมือนบ้านเรานะคะต่างคนต่างอยู่
อืมครับผม ครับผมก็คือว่าโอเคบ้านเขาโอเค
โอเคมาก
หลังจากที่กลับมาประเทศไทยมาชมบรรยากาศบ้านสวนเกษตรผสมผสานแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ
อืม ก็คิดอยากจะทำ อยากจะทำเองเลยค่ะแบบ ว่าปีหน้าจะวางโครงการแล้วว่าจะทำ ไอนาสวนเกษตร ผสมผสานพอเพียงเพียงพอ ความคิดคืออยากทำงานที่นู่นประมาณ6 เดือน แล้ว6 เดือนแล้วก็กลับมาพักที่นี่แล้ว6 เดือนก็อยู่ที่โน่นอยากกลับมาแบบอยู่บ้านเราสัก6 เดือน อยู่ที่ประเทศเขาสัก6 เดือนมัน
เอาง่ายๆคือไปหน้าจังซี่แม่นบ่
ค่ะอยากจะอยู่กับธรรมชาติ
<laughs> ครับผม
อยู่
ก็คือ
คือวางแผนไว้แล้วว่า จะทำโครงการแบบนี้นาสวน
แล้วพี่ แล้วพี่มาเห็นเกษตรผสมผสานถือว่าใช้ได้โอเคไหมครับ
โอเคมาก
ครับผม
ดีมากด้วย
อยากให้พี่เชิญชวนนะครับ พี่น้องเฮาเนาะบ้านเฮาหรือบ้านอื่นก็ได้นะครับมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับผมว่ามันดีจั่งใดมันมีความสุขจั่งใดนะครับแนะนำหน่อยครับเอื้อยครับ
อืม มันดีคือ มันได้อยู่กับธรรมชาติแล้วมันได้แบบ ปลูกพืชผสมผสานมันได้กินได้เก็บขาย ได้แจกพี่แจกน้องมัน แล้วก็ได้อยู่แบบธรรมชาติบำบัดมันมีแต่ดีกับดี
ครับ ครับผม
คือนี่ แนะนำเลยนะคะ การทำพืชเกษตรพอเพียงผสมผสานนี่ดีมากเลย
ครับผม
ค่ะ
ก่อนที่เราจะมาทำเกษตรผสมผสานแบบนี้พี่มีความคิดยังไงครับ
ความคิด
ต้นทุน
คือ ต้นทุนเริ่มจาก ต้นทุนจริงๆไม่ต้อง ลงทุนทีเดียวก็ได้ค่ะคือลงทุนหลักพันก็ได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องลงทุนหลักแสน คือขุดคลอง ประมาณคลองหนึ่งลงทุนสัก2,000 2,000เอาปลามาลง คือไม่ต้องลงทุนมาก เริ่มแรกหลักพันก็ได้ค่ะหลักพันหลัก พัน2,000 5,000ไม่ต้องลงทุนมาก
ครับ ใช้แรงไปก่อนค่อยๆเป็นเนาะค่อยๆไป
ค่อยๆเป็นใช่ค่ะใช้แรงตัวเองไปก่อน
เหมือนเรา
ค่ะ
ทำสังฆทานทำบุญเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพี่อยู่ที่ไหนนะสวีเดน
สวีเดนค่ะ
ประเทศสวีเดนอำเภอเมืองจังหวัด
อ๋อแคปซูล อยู่จังหวัดเยินเชอปิงของประเทศสวีเดนค่ะ
ขอเป็นการแนะนำตัวเป็นประเทศสวีเดนหน่อยครับภาษา
อ๋อภาษาก็ ภาษา เอ่อยอก Jag bor i Sverige i Sweden country Sweden landet
เป็นที่
อืม
เป็นที่ไหนของสวีเดนเป็นเมืองหลวงหรือเป็นอะไรครับ
เป็นในนอกเมืองหลวงค่ะเป็นอยู่ทางภาคใต้ของประเทศสวีเดน
ครับผม
ภาคใต้
ครับผมอ่ะ
แล้วก็มี
ครับผมก่อนที่พี่จะไปสวีเดนเนี่ยมีการเรียนภาษาก่อนไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ได้เรียนค่ะ ไปเรียนอยู่นู่น2 ปี
ไปเลย
ค่ะไปเรียนอยู่นู่น2 ปีแล้วก็ทำงานไปด้วย
เหมือน เหมือนไปเก็บเห็ดนี่ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเจอก็เจอไม่เจอก็ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพี่มากๆชื่ออะไรนะครับ
<laughs> ชื่อต้าค่ะ
ครับต้าคุณต้านะครับฝากติดตามช่องทางไหนได้บ้างครับพี่
อ๋อทาง Facebook ได้ค่ะแล้วก็เรียวค่ะ
ครับผม มาชม ความสวยงามของประเทศสวีเดนกันเนาะ
ค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบ
ดูใน YouTube ได้นะคะประเทศสวีเดนค่ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณพี่ต้ามากๆนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ